หนิงหนิงเปิดเผยว่าสเปคผู้ชายในอุดมคติของเธอคืออะไร และแฟนๆ ถึงกับไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เธอพูดออกมาไม่เหมือนกับสมาชิก aespa คนอื่นๆ
저희 회사 는 극 강의 효율 따집니다.
ที่หลบคำถามนี้หนิงหนิงไม่อ้อมค้อมเลย
네. 아, 그래서 자 율
อย่างแรกที่เธอเปิดเผยคือ รูปลักษณ์ไม่สำคัญสำหรับเธอเลย เธอไม่คิดว่าหน้าตาเป็นเรื่องสำคัญด้วยซ้ำสิ่งที่เธอให้ความสำคัญคือความเชื่อมโยงของจิตใจที่ลึกและเป็นธรรมชาติ
장 난도 많이 쳤고
โดยเฉพาะกับคนที่มีบุคลิกน่ารักและมีเสน่ห์ เธอดึงดูดผู้ชายที่เป็นสายสบายๆและสามารถคุยกับเธอได้นานๆ
자, 일 단 저희가 속
อย่างเพลิดเพลินเธอบอกว่าความสัมพันธ์แบบนั้นหายากกว่าแค่หน้าตาดีมากแต่ยังไม่หมดแค่นั้นต่อมาเธอบอกว่าเธอไม่ค่อยชอบผู้ชายวัยเดียวกับเธอ
잖아요. 고양 이 밈 도 많이 저장 하고 또 동 물 되게 좋아하는 데 고양 이 밈 도 많 이 저장
เธออธิบายว่าผู้ชายที่เด็กกว่า มักทำตัวเท่หรือพยายามทำเป็นผู้ใหญ่ แต่เธอกลับชอบผู้ชายที่โตกว่า ซึ่งมีลุคสบายๆและขี้เล่นมากกว่า และแฟนๆสังเกตว่าเธอสนิทและหยอกล้อกับรุ่นพี่ผู้ชายได้อย่างง่ายดายเวลาออกรายการ ซึ่งยิ่งเห็นถึง dynamic แบบสบายใจนั้น หนิงหนิงเป็นที่รู้จักในด้านความกล้าและไหวพริบ และเธอสนุกเวลาอยู่กับคนที่สามารถโต้กลับความขี้เล่นและจิกกัดเบาๆของเธอได้พอๆกัน สุดท้ายเธอเสริมว่าเธอเป็นคนนอนดึกมักจะนอนประมาณตีห้าดังนั้นแฟนหนุ่มของเธอควรโอเคกับการอยู่ดึกกับเธอ และทำสิ่งที่เธอชอบอย่างเช่นเล่นวิดีโอเกม กดติดตามเพื่อรับเรื่องราวของ aespa เพิ่มเติม